ที่ดอกจัน 494248 โทรออกแล้วกด 1
Network Society. Network Society. Society.
สายนี้มาจากจังหวัดนครปฐมนะคะคุณจันยาสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะน้อง
ค่ะร้อนไหมวันนี้
ขอฟังเพลงหน่อยนะคะ
เพลงอะไรดีคะ
ผู้แพ้ขอแค่เบอร์ค่ะ
ไม่ได้ฟังมาตั้งนานนะเพลงนี้ทำไมถึงคิดถึงขึ้นมาล่ะคะ
ก็ชอบนะคะ
ชอบมานานแล้วนะคะ
ชอบสิริพรค่ะ
อ๋อจะมอบให้ใครบ้างคะ
มอบให้ทุกท่านที่ฟังอยู่นะคะ
ได้ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เมื่อสิทธิ์ของใจ บ่ไปถึงฝั่งของแฟนใจหาเขามีพรมแดน อ้อมแขนอายมีเจ้าของ คนหาบังเอิญ ส่วนเกินหัวใจคือน้อง ถูกความจริงยื่นฟ้องให้เก็บข้าวของออกจากห้องใจ ทุกอย่างสายไป หากใจฝืนจะคบกัน คนที่เขาจองมานานควรได้สิเป็นคู่มา ขอเคลียร์เส้นทางด้วยการถอยห่างร่างใจ สัญญาที่เธอพูดไว้ ส่งคืนพร้อมคำเอ่ยลา ช่วยบอกแฟนว่า เบอร์ที่โทรหาบ่อยๆเป็นแค่เด็กน้อยต่อเบอร์ผิดอย่าคิดถือสา แฟนอายคนดีเท่าที่น้องสืบทราบมา อย่าให้เพิ่นมีน้ำตา จากการที่เราเผลอไป น้องตัดสินใจ ย้ายงานเพื่อห่างอายมา ขอโทษถ้าวันวิวาห์ บ่ได้มาผูกแขนอวยชัย คนเป็นอดีตขอเพียงสิทธิ์เก็บเบอร์อายไว้ เพื่ออดคิดฮอดบ่ไหวสิได้โทรไป รอหา สู่ฟัง ช่วยบอกแฟนว่า เบอร์ที่โทรหาบ่อยๆเป็นแค่เด็กน้อยต่อเบอร์ผิดอย่าคิดถือสา แฟนอายคนดีเท่าที่น้องสืบทราบมา อย่าให้เพิ่นมีน้ำตา จากการที่เราเพลอไป น้องตัดสินใจ ย้ายงานเพื่อห่างอายมา ขอโทษถ้าวันวิวาห์บ่ได้มาผูกแขนอวยชัย คนเป็นอดีตขอเพียงสิทธิ์เก็บเบอร์อายไว้ เพื่ออดคิดฮอดบ่ไหวสิได้โทรไป ร้องไห้ สู่ฟัง
ดีใจนะคะที่มีคนคิดถึงเพลงนี้ค่ะไม่ได้ฟังมาตั้งนานงานจากสิริพรอำไพพงศ์นะคะกับเพลงผู้แพ้ขอแค่เบอร์ค่ะ คงจะมีบ้างในบางครั้งที่รู้สึกว่าพ่ายแพ้ท้อแท้อ่อนล้านะคะแต่ก็อย่าลืม ที่จะเติมกำลังใจให้ตัวเองแล้วก็ฮึดขึ้นสู้ต่อไปเขาว่ากันว่าคนเราเนี่ยอย่าจมอยู่กับอดีตมากเกินไปหรือว่าอย่าเพ้อฝันถึงอนาคตมากเกินไปเพราะว่าเมื่อเรายืนอยู่ที่นี่อยู่ตรงนี้เราก็ต้องอยู่กับปัจจุบันและทำปัจจุบันให้ดีที่สุดด้วยนะคะตอนนี้ 10 นาฬิกากับอีก56 นาทีค่ะในช่วงของเติมใจให้กันสัปดาห์นี้ก็อย่าลืมนะคะเราเปิดประเด็นฟังความเห็นกันเช่นเดิมค่ะแต่ว่าในสัปดาห์นี้ขอเป็นเรื่องร้อนๆนิดนึงนะคะแหวกกระแสกันนิดนึงกับเรื่องของการใช้ชีวิตและก็ความรักของคนที่อาจจะต่างจากคนในบรรทัดฐานและก็กฎเกณฑ์สังคมทั่วไปนะคะเพราะว่าเขาอาจจะมีรสนิยมบางอย่างนะคะที่รักคนในเพศเดียวกันนะคะอย่างเช่นชายรักชายหญิงรักหญิงเป็นต้นค่ะหัวข้อในสัปดาห์นี้เส้นทางหัวใจในความแตกต่างค่ะวันอาทิตย์ที่18มีนาคมทุ่มครึ่งถึง4ทุ่มคุณก็สามารถฝากข้อความเสียงได้เลยตลอด24ชั่วโมงอาจจะเล่าถึงประสบการณ์ส่วนตัวอาจจะร่วมแสดงความเห็นนะคะหรือใครที่มีปัญหาอื่นๆต่างๆก็สามารถฝากข้อความเสียงได้เช่นกันค่ะดอกจัน 4248 แล้วก็กดโทรออกแล้วก็จากนั้นกดหมายเลข1แล้วก็เล่าเรื่องราวได้เลยนะคะพอจบแล้วก็กดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเท่านี้แหละเสียงคุณก็จะเข้าระบบเลยนะคะหรือใครที่มี Facebook ก็สามารถที่จะไปคลิกไลค์ที่แฟนเพจของเติมใจให้กันลูกทุ่งเน็ตเวิร์กได้ด้วยการ search คำว่าเติมใจให้กันลูกทุ่งเน็ตเวิร์กแล้วก็จากนั้นเราก็จะไปสื่อสารกันที่นั่นด้วยนะคะก็ขอบคุณล่วงหน้ากันแล้วกันแล้วก็ขอบคุณด้วยนะคะในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาที่หลายคนร่วมแสดงความเห็นและก็พูดคุยหน้าไมค์หลังไมค์กันด้วยค่ะ หลังจากเพลงนี้เราพักกันสักครู่หนึ่งนะคะฟังข่าวในช่วง 11 นาฬิกาค่ะ ให้ทุกคนที่เป็นคนพิเศษนะ
คนไม่พิเศษหน้าตาเกรดเอก็ไม่ใช่เดินตามตลาดทั่วไปเห็นมีมากมายไม่ต้อง